ติดตามครูกระแตได้ทุกช่องทางรุ่งทิพย์ทิมกระโทก หรือพิมพ์แม่มดออนไลน์หรือพิมพ์คำว่าครูกระแตแม่มดออนไลน์ พี่พรพันธ์สามารถไปที่ช่อง YouTube พิมพ์คำว่าครูกระแตแม่มดออนไลน์หรือไปที่ช่อง อะไรคะ Facebook รุ่งทิพย์ก็สามารถเจอครูกระแตได้ เอ่ยชื่อตัวเองคนจะได้จดจำให้ได้ค่ะแต่วันนี้ค่ะแม้แต่ตัวเราค่ะ มี คนไทยโดยส่วนใหญ่ก็จะมีชื่อจริงกับชื่อเล่นใช่ไหมคะ บางคนก็มีอะไรคะ เขาเรียกว่าสรรพนามใช่ไหมคะหรือฉายาสรรพนามหรือฉายา บางคนนะคะดังด้วยฉายาก็มีค่ะทำไมหลายคนอ่ะชื่อ ในนามบัตรชื่อในบัตรประชาชนอีกอย่างแต่พอเข้าสู่วงการออนไลน์เข้าสู่ อะไรคะ ดาราอย่างเงี้ยค่ะเขาเปลี่ยนชื่อเพราะให้จำง่ายค่ะผมไป